สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่จะมาทำข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่นนะคะ นี่ก็กดส่วนผสมของแกงกะหรี่ ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีวัตถุดิบของเราก็จะมี หอมใหญ่ แครอทแล้วก็ มันฝรั่งก็จะเป็นแกงกะหรี่เนื้อนะคะ อันนี้ลูกชาย request มา ก็จะมีผงกะหรี่เป็นก้อนก้อนกะหรี่แกงกะหรี่นะคะ ของญี่ปุ่นสำเร็จรูปค่ะ ก็จะมี เนยนะคะ เอาไว้ผัด เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลย ตั้งเตาเลยนะคะ เอาเนยลง ตามด้วยหอมหัวหัวใหญ่ค่ะ หอมใหญ่ค่ะ ผัดให้หอมเลยนะคะ แกงกะหรี่อันนี้เราไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มแล้วนะคะเนี่ย เพราะว่ามันเป็นก้อน สำเร็จรูปของเขามาแล้ว ใช้ความเปรี้ยวจากซอสมะเขือเทศนะคะ ลงไปนิดหน่อย แค่นี้พอค่ะ ตามไปด้วยแครอทเลยนะคะ ผัดให้หอมค่ะ แล้วก็เอาเนื้อใส่ลงไปเลยนะคะ ผัดสักผัดสักพักหนึ่ง ผัดให้เนื้อสะดุ้งก่อนนะคะ หั่นเป็นเนื้อลูกเต๋านะคะ เมื่อเนื้อของเราเริ่มได้ที่แล้วเติมน้ำไปเลยนะคะ <coughs> ไม่ต้องมากค่ะ พอ ท่วม เดี๋ยวรอน้ำเดือดอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะใส่ มันฝรั่งลงไปนะคะ เมื่อน้ำเดือดแล้ว แครอทของเราก็เริ่มได้ที่นะคะ อันนี้แม่ใช้เนื้ออยู่ประมาณ สี่ร้อยกรัมค่ะ ก็จะใช้ก้อน ผงกะหรี่นี้สี่ก้อนนะคะ ตอนนี้เริ่มได้ที่แล้วเราก็จะใส่ มันฝรั่งลงไป ดูว่าน้ำมันแห้งไปหน่อยก็เติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ ทีนี้เราปิดฝาอีกทีนึงก่อน เพื่อให้มันฝรั่งมันจะเริ่มสุกแล้วเราค่อยมาใส่ก้อนผงกะหรี่นะคะ น้ำเดือดแล้วมันฝรั่งเราใกล้จะสุกแล้วนะคะ เราจะมา เอาน้ำแกงนี่แหละน้ำนี่แหละมาละลายก้อนนี้นะคะก่อนที่เราจะใส่ลงไป ถ้าเราใส่ไปในนี้เลยมันจะทำให้มันมันไหม้อะค่ะ มาคนละลายได้ที่แล้วนะคะ มาใส่ในหม้อเลยค่ะ ที่มันติดในถ้วย น้ำก็ล้างหน่อยๆนะคะ ใส่ไปเลย นี่แล้วก็คนเลยค่ะ ดูว่าน้ำมันแห้งไปก็เติมน้ำนะคะ เดี๋ยวแม่จะเติมน้ำไปหน่อยนะ ทีนี้ต้องคนแล้วนะคะ อย่าให้ก้นมันไหม้ จะไม่อร่อย ตอนนี้เราจะเคี่ยวไฟอ่อนไปก่อนนะคะ เพื่อให้ แกงกะหรี่เนี่ย ตัวเนี่ยให้มันเข้าไปในเนื้อ เข้าไปใน ผักของเรา มันจะได้ เข้มข้น เดี๋ยวรอสักครู่เรากลับมาดูกันนะคะ ว่าถ้าสุกแล้วจะเป็นยังไง จากที่น้ำมันแห้งไปแล้วนะคะ เราก็ต้องคนเรื่อยๆนะคะ ไม่ให้ ก้อนผงกะหรี่เนี่ยมันติดในในหม้อนะคะ ติดก้นหม้อนะคะ มันไหม้จะไม่อร่อย ตอนนี้ได้ที่แล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะตัดใส่จานเลยนะคะ ปิดไฟเลย นี่ก็จะเป็นข้าวญี่ปุ่น ก็จะมีขิงดอง เดี๋ยวนี้แม่จะตักใส่จานเลยนะคะ และแล้วก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับเมนูแกงกะหรี่ ตอนนี้จะคือจะเป็นข้าวแกงกะหรี่ญี่ปุ่น ลูกชายคนโต request มานะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปค่ะ ขอบคุณค่ะ